โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหาซับหมึกเต็มนะครับ เครื่องยี่ห้อ Brother นะครับ นี่ครับถ้าหน้าจอมันขึ้นแบบนี้นะครับก็คือ ซับหมึกเครื่องปริ้นเต็มนะครับวิธีการแก้ง่ายเลยนะครับก่อนอื่นนั้นนะครับก็ นะครับ ให้เรานะครับ ตรงนี้นะครับใช้ลูกศร บวกตัวนี้นะครับ ขออนุญาตซูม กดไปที่แปดนะครับเลขแปดนะครับ จากนั้นกดโอเคครับผม แล้วก็กด บวกอีกนะครับเป็นเลขศูนย์ นะครับแล้วกดโอเค นะครับมันจะขึ้นแบบนี้มานะครับหลังจากนั้นก็ ให้เรานะครับ นี่ครับคลิกที่ปุ่มโมโนนะครับผม นะครับคลิกเลือกเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ คลิกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับมันจะขึ้นว่า P U R G E ศูนย์แบบนี้นะครับบางเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะครับเลขตรงนี้นะครับอ่าจนกว่ามันจะได้แบบนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ ทำการ นะครับ ทำการคลิกบวกตัวนี้นะครับ กดโอเคก่อนนะครับอันดับแรกกดโอเคก่อนเมื่อเราเราเลือกมาจนถึงตัวนี้แล้วนะครับให้เรากดโอเคเพื่อเป็นการล็อก กึ๊บ นะครับหลังจากนั้นก็กดบวกไปที่ สอง นะครับแล้วกดโอเคครับผม ปึ๊บหลังจากนั้นก็กดบวกไปอีก เจ็ดนะครับ แล้วกดโอเค ปั๊บหลังจากนั้นก็กดบวกไปอีก เป็นเลขแปดนะครับอันนี้ แล้วกดโอเค ปั๊บ แล้วกดอีกนะครับกดบวกอีกไปเลขสามนะครับมันจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับสอง เจ็ด แปด สาม หลังจากนั้นกดโอเค ปั๊บอ่ามันก็จะกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราทำการ ถอดปลั๊กนะครับผม ถอดปลั๊กเครื่องปริ้นออกเลยนะครับ ปึ๊บ อ่ามันก็จะดับนะครับหลังจากนั้นก็ทำการเสียบเข้าไปใหม่ครับ อ่า โอเคนะครับเครื่องของเราก็จะ ใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่าโอเคครับก็ลอง print test หมึกดูครับ กดที่เมนูและกดที่ Ink นะครับและกดโอเคแล้วก็กดโอเค แล้วก็กดโอเค จากนั้นก็กดที่ปุ่ม mono นะครับ test ดูซิว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นก่อนก่อนที่ผม จะทำการแก้นะครับมาดูหลังแก้ไขนะครับว่า มันจะออกหมึกเต็มแค่ไหน อ่าโอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับมีบางสีที่ยังไม่ออก นะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ไขในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครทำได้แล้วก็ ขอบคุณแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ